วิธีการแคปภาพหน้าจอใน LINE แบบยาว สะดวกต่อการใช้งานต่อมากนะครับ ให้ใช้วิธีการตามนี้เลย ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป LINE ต่อไปนะครับให้มากดแชทตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าไปที่แชทที่เราต้องการจะแคปหน้าจอเนาะจากตัวอย่างเป็นแชทนี้แล้วกันเนาะก็กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเจอประวัติการแชทใน LINE เนาะถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะแคปภาพหน้าจอเริ่มต้นในส่วนไหนนะครับก็ให้กดจิ้มค้างไว้ในส่วนที่เราต้องการจะเริ่มต้นในการแคปภาพหน้าจอนะครับ จากนั้นนะครับให้มากดจับภาพตรงนี้เลย โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะกำหนดนะครับว่าเราต้องการจะแคปภาพหน้าจอ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงตรงไหน เราสามารถกดคลิกเลือกได้นะครับ ว่าเราจะให้ภาพหน้าจอสิ้นสุดตรงไหนนะครับเพื่อนๆนะครับจิ้มเลือกแบบนี้ได้เลย ส่วนไหนก็ได้นะครับที่เพื่อนๆต้องการเนาะหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะแคปภาพหน้าจอยาว ก็ให้เลื่อนมาที่ประวัติการแชทสุดท้ายที่เราต้องการจะแคปภาพหน้าจอนะครับเมื่อเลื่อนมาที่แชทสุดท้ายแล้วให้กดจิ้มเลือกไปที่ประวัติการแชทสุดท้ายที่เราต้องการจะแคปภาพหน้าจอนะครับจากตัวอย่างนะครับเป็นจุดสิ้นสุดตรงนี้แล้วกันเนาะก็กดเข้าไปนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดเรานะครับเลือกในส่วนที่เราต้องการแคปภาพหน้าจอเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆนะครับ มากดจับภาพตรงนี้ได้เลย โอเค ต่อไปนะครับ มันจะมีการแสดงผลเป็นตัวอย่างเนาะว่าส่วนไหนบ้างที่เราต้องการจะแคปภาพหน้าจอ ถ้าเราโอเคกับส่วนที่เราต้องการแคปแล้ว ให้เพื่อนๆนะครับ มากดบันทึกภาพตรงนี้เลย โอเคครับ ถ้าสถานะขึ้นว่าบันทึกแล้ว เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถใช้ภาพหน้าจอแบบยาวที่แคปไปนะครับ ไปใช้งานต่อได้เลย การแคปภาพหน้าจอใน LINE นะครับ วิธีนี้นะครับยังสามารถปิดรูปโปรไฟล์ของแชทคนที่เราคุยได้นะครับ เรามาดูขั้นตอนเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะก็การแคปภาพคือเหมือนเดิมนะครับ ให้กดจิ้มค้างไว้ไปที่จุดเริ่มต้นของประวัติแชทที่เราต้องการจะแคปภาพ ต่อไปนะครับ ให้มากดจับภาพตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้ไปกดจิ้มประวัติการแชทสุดท้ายที่เราต้องการจะแคปภาพ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆมากดเมนูซ่อนตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับรูปภาพโปรไฟล์ของคนที่เราคุยด้วยใน LINE นะครับก็จะเปลี่ยนไปและจะแสดงผลเป็นรูปอื่น ในเวลาที่เราแคปภาพนะครับ คนอื่นก็จะไม่รู้ว่าแชทนี้เป็นเราที่คุยกับใคร ก็จะเป็นการป้องกันคนที่เราคุยในแชทเนาะ ก็ถ้าโอเคแล้วนะครับ เราก็มากดจับภาพตรงนี้เหมือนเดิม จากนั้นนะครับมันก็จะแสดงผลเป็นภาพหน้าจอที่เราต้องการจะแคป ถ้าเพื่อนๆโอเคแล้วก็สามารถมากดบันทึกตรงนี้ได้เลย บันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถนำภาพนี้ไปใช้ประโยชน์ในแบบที่เพื่อนๆต้องการได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ